Fears to Fathom เหรอ เอ้ยอะไรวะ episode แรก Home Alone เหรอ อยู่บ้านแบบโดดเดี่ยวลำพังเหรอ แล้วเกมมันอยู่ในหมวดหมู่ horror ด้วย มันมี jump scare ใส่กูวะเนี่ย ไม่น่ากลัวว่ะ episode 1 Home Alone นะเหรอ 12 กรกฎาคม ฉันไม่ต้องการที่จะเขียนสิ่งนี้ลงใน Reddit เพื่อที่จะถูกกล่าวหาว่าเป็นเรื่องแต่ง ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเริ่มจากตรงไหน ขอโทษด้วยที่ฉันเล่าเรื่องไม่ค่อยเก่ง มันเป็นช่วงกลางฤดูร้อน พ่อแม่ของฉันติดงานในช่วงสุดสัปดาห์นี้ นั่นก็หมายความว่าฉันต้องอยู่บ้านคนเดียว นอกจากนี้เวลานอนของฉันมันค่อนข้างที่จะปั่นป่วน ฉันสามารถหลับหรือตื่นได้ตลอดเวลา โอ้โห ภาพ มาจอ จอเบลอร์เหรอเนี่ย โอชิต โอ้ โอ้ ตื่น รายการดังแล้ว โอ้ โอเค ปิดปาก get up ฉันตื่นขึ้นมาตอนประมาณอะไรวะ 8 โมงเหรอ หรือว่า 2 ทุ่มวะเมื่อกี้ ดูจากสภาพแล้วน่าจะ 2 ทุ่มแล้วนะ ตื่นขึ้นมาก็คือเราอยู่คนเดียวเลยเหรอ โอ้โห ถ้าผมอยู่คนเดียวว่างๆผมจะเปิดเพลงกระดิ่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 งเลย ตื่นมาพร้อมกับตอนอาทิตย์ตกดินนั่นเหรอ โอ้ เสียงอะไร แอบดูคนทางหน้าต่าง โอ้ <laughs> แบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย อารมณ์เหมือนมันแบบ โอ้ แม่ทักมา โอ้ แป๊บนึง อะไร แม่กับพ่อคิดว่าจะกลับเย็นวันอาทิตย์นะ เดี๋ยวทำเสียงแม่ทำเสียง แม่ สรุปคือตอนนี้เราอยู่บ้านคนเดียวใช่ไหม แต่แม่เราก็บอกว่าอาหารมันอยู่ในตู้เย็นสินะ แล้วดูเหมือนว่าเราจะชวนเพื่อนมาบ้านเราด้วยนะเนี่ย ดีแล้วทางออกที่ดี ถ้าเราชวนเพื่อนมาบ้านเราสัก10-20 คนเนี่ย ผมอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะมีอะไรมาหลอกเพื่อนเราทันได้ไงวะ ถ้าคนมันเต็มบ้านซะขนาดนั้นน่ะ เหี้ยรูปภาพบรรยากาศ
Nice.
ลิ้นชักเปิดได้ปะ โอ้ไม่ได้อะ แต่ทำไมมันเปิดไม่ได้ โอ้ รูปเดียวทั้งบ้านเลยปะเนี่ย
Nope.
อ๋อ นึกว่ารูปเดียวทั้งบ้าน เฮ้ย นี่คือห้องใครนะ จะถามฉันว่าทำไมฉันถึงเข้ามาในห้องพ่อแม่ ไม่เป็นไร เข้ามาแล้วเข้ามาเลยแล้วกัน เอ๋ หมามันเห่าอะไรนะ หมาเห่าแล้ว เห่าให้พักเลย เฮ้ย เฮ้ย ลุงเป็นใครอ่ะ ลุงมายืนหน้าบ้านผมทำไมอ่ะ เอ้า แปลกคนวะ ไอ้ลุงคนเมื่อกี้เป็นใครกันนะ เราจะลงไปข้างล่างก่อนแล้วกัน เอ๊ะ เอ๊ะ ลุงคนเมื่อกี้เขาไปยังไปแล้วลุงคนเมื่อกี้เขาไปแล้วไหนในตู้เย็นมีอะไรกินไหม เหี้ยเนื้อหมูตู้เย็นเอ้ย นี่แหละตู้เย็นที่ใฝ่ฝัน <laughs> ของกินแน่นอย่างนี้แหละตู้เย็นที่ใฝ่ฝันเลยโอ้ เอมีอะไรเปิดได้อีกปะ เออฉันน่าจะปิดประตูตู้เย็น <laughs> ไม่ต้องปิดหรอกเปิดไปงั้นแหละ เอ้ยเดี๋ยว <laughs> ทำไมการที่กูเดินผ่านประตูตัวมันถึงโยกวะ เพราะอะไร <laughs> เฮ้ย ถามจริง มันสั่นได้ยังไงกัน เราเดินออกตามลุงคนเมื่อกี้ไปได้ปะเดินออกไปตามลุงคนเมื่อกี้ เหี้ยพลังฟอสงั้นเหรอ เราออกไปไม่ได้เราโดนพลังฟอสมันขังแล้วเหรอ โอ้สวัสดีครับรถสีแดงน่ะคันนั้นน่ะ คุณดูผมดิผมออกจากบ้านไม่ได้ด้วยโอ้เกลียดการที่เดินแบบมาตรงนี้แล้วหัวแม่งสั่น อุ้ยมีทีวีด้วย เฮ้ยเปิดได้ด้วยว่ะ เปิดมาแหละเปลืองไฟดี โอ้นั่งดูทีวีเหรอแต่เดี๋ยวก่อนดีกว่าเรายังมีอย่างอื่นต้องทำอีกป่ะ พอลุก โอ้นี่ประตูหลังบ้านสินะอันนี้คืออะไรสระน้ำเหรอบ้านเราน่าจะมีฐานะอยู่เนี่ยเฮ้ย <laughs> เออจะบอกว่า คือยืนอยู่บนน้ำเหรอเมื่อกี้ <laughs> อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเราออกจากบ้านมาได้แล้ว เราไปเลยได้ปะเราไม่อยู่บ้านอะเราไปเลย ไปแล้วจ้าตัวใครตัวมันอย่างเงี้ยได้ปะ ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว มันจะเป็นยังไงถ้าเราเดินตามลุงคนเมื่อกี้ไป แม่งเอ้ยพลังฟอสอีกแกโอ้ แต่บ้านเราทางเข้ามันเยอะมากเลยนะ เหี้ยสามทางเข้าอ่ะ จะล็อกประตูไงหมดวะเนี่ยคือเราอย่าเพิ่งนอกเรื่องเลยเราไปหาไอ้นี่ก่อน เราไปหาอาหารที่แม่เราบอกมันคืออะไรวะ อ้อ เดี๋ยว <laughs> มันดูดอาหารไปอย่างนี้เลยเหรอ เอ๊ะมีใครอยู่เปล่า เสียงเครื่องแบบเครื่องนี้มันเครื่องทำอาหารนี่มันแบบหนวกหูมากเลย ผมไม่ชอบเสียงทีวีเลยแบบแม่งบิวบรรยากาศมากเลยไป ปิดไว้ก่อนได้ปะตอนนี้อาหารเราน่าจะเวฟไปแล้วเรียบร้อยแล้วใช่ปะ กุจีเพื่อปลา <laughs> เอ้ย มึงอย่าเล่นกับอาหารดิวะ <laughs> ไป ตอนนี้เรากลับไปดูทีวีของเราได้แล้ว ไอ้ลุงคนเมื่อกี้มันไปยังอะ บ้านเราเยอะแต่บ้านเราทางเข้าแบบเยอะมากเลยนะ ประตูข้างหลังบ้าน2ประตูแล้วประตูข้างหน้าอีก1ประตู อุ้ย แม่งเอ้ย อ๋อกินได้ โอ้ เอ๋เดี๋ยวนะเมื่อกี้เสียงกระจกแตกแล้วเว้ย มันเป็นเสียงในทีวีหรือว่าเสียงจากบ้านกูวะเนี่ย อะไรวะน่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้ผมเห็นคนเหมือนคนมันเดินขึ้นไปบนบ้านเรา เชี่ย ประตูเปิด อย่าบอกว่ามันเข้ามาแล้วเหรอ เฮียลุงมันเข้ามาแล้วเหรอเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปเช็คข้างบนก่อนลุงเมื่อกี้ผมเห็นแบบ เหมือนว่ามันมีเงาอะไรสักอย่างเราจะเดินขึ้นไปเช็คชั้นบน เช็คไปกินไปไม่ได้เหรอ โอ้ ห้องเราเปิดแล้ว หรือว่าเราเปิดเองวะ อ้าว มันเปิดทั้งสองห้องเลยอ่ะ มันแอบเข้ามาแบบมั่วอยู่ในนี้ปะวะ เฮ้ย โอ้นาฬิกาเวลาเท่าเดิมเป๊ะเลย เมื่อกี้ผมไม่รู้ว่าผมตาฝาดหรือเปล่าแต่ผมเห็นเหมือนเงาคนมันเข้ามาแล้ว เหี้ยมันไม่ดีละ บ้านกูมัน คือบ้านกูไม่ใช่ safe zone แล้วสินะ แต่ไม่เป็นไรดูหนังต่อแล้ว เหี้ยโคตรสั่นกลัว กินทั้งหมด อ้อกินอาหารเสร็จแล้วควรนอนเหรอ ใครมันจะไปนอนหลับวะเนี่ยเหี้ยลุงแม่งอยู่ในบ้านกูอะ แล้วกูไม่รู้ด้วยว่าลุงแม่งจะรอเซตยอกูตอนไหนนะ ว่าต่อไปนี่แหละที่เราจะเจอของจริงก็ละ เราบางทีเราอาจจะต้องเอาจานไปล้างไหมเอ้ย เหี้ยหัวใจจะวายทุกครั้งที่ข้อความเข้า เหี้ยใครมันขยันทักมาแล้วหนาวะ โอ้โหเพื่อนบอกเพื่อนไม่ว่างโอ้เพื่อนมีธุระ แล้วแถมพรุ่งนี้ยังชวนกูไปบ้านเจสสิก้า <laughs> เฮ้ยกูจะโดนเซตยอในบ้านแล้วเนี่ย เฮ้ยไม่ไหวนะครับพี่เพลงพี่เลิกบิวทีได้ไหมเนี่ยแล้วลุงคือลุงมันก็แอบมาแอบอยู่ในบ้านเรานะโอ้ ใจจะวายทุกครั้งที่ข้อความมันเข้าอ่ะบางทีเราควรจะปิดประตูแล้วล็อกห้องได้ปะสามารถปะ ป่ะท่านทำการบ้านดีกว่า เที่ยงคืน38 นาทีเลยเหรอ <laughs> อะไรคือการที่แม่ส่งข้อความมาบอกว่าอย่านอนดึกวะเนี่ย ใครฟ้องแม่ฮะ ป้าข้างบ้านนั่นเหรอ หรือใคร เฮ้ยตรงนี้แม่มีสายลับแล้วเหรอ ไปทำการบ้านเสร็จแล้วก็นี่ก็ขึ้นเตียงนอนเลยแล้วกัน ไปได้เวลาที่เรานอนแล้ว ตี 1:16 อุ้ย หิวน้ำเลยตอนเนี้ย ใครจะลงไปเอาน้ำอ่ะไม่ลงไปนะ เป็นผมจะไม่ลงไปข้างล่างเด็ดขาดเลย ไม่มีทางที่ผมจะลงไปเอาน้ำตอนเวลาเนี้ย ผมจะรอให้มันเช้าก่อนแล้วค่อยว่ากันล็อกห้องอยู่ในบ้าน จะต้องลงไปเอาจริงเหรอ มีทางอื่นไหมนอนต่อได้ไหม ไม่ได้อ่ะต้องลงไปเอาน้ำอย่างเดียวเลย อะ น้ำเอามา ขวาเพื่อกินน้ำ โอ้ย แม่ส่งรูปอะไรมาวะน่ะ ใครอยู่หน้าประตูอ่ะใช่ลูกหรือเปล่า ไหนวะแม่ เนี่ยใช่ลุงตอนต้นเกมป่าวะเนี่ยตกลงมันอยู่ในบ้านกูหรือมันอยู่ข้างนอกวะเนี่ย เฮ้ย ลุงเป็นใครกันเนี่ย เฮียตอนนี้ลุงมาอยู่หน้าบ้านเราจริงเหรอ คือลงไปแล้วจ๊ะเอ๋แล้วปะเนี่ย ไอ้ลุงมันหันมามองเฮ้ย ถอยก่อนแล้วกัน ลุงมันคงไม่พังประตูเข้ามาใช่ไหมอ่ะ อย่านะอย่านะ เฮียขอร้องอ่ะ คงไม่ hardcore หรอกใช่ไหม เฮียกูคงเข้าห้องก่อนแล้วเจอกัน แม่เอารูปนั้นไปไหนอ่ะพอล่าบอกแม่ตอนนี้เรากำลังโทรเรียกตำรวจเหรอ โอเค ผมจะซ่อน ลูกมันเห็นหน้ากูแล้ววะ ไม่รู้กูจะไม่ออกไปไหนนั้นกูจะนอนอยู่เนี้ยโอ้มันทุบเข้ามาแล้ว แล้วประเด็นคือแม่บอกให้ล็อกประตูด้วย มันล็อกประตูยังไงวะ กูไม่เห็นมันจะล็อกได้สักนิดเลยอ่ะ เฮ้ย ใครมากดอะไรวะน่ะ ไม่ออกไปไหนทั้งนั้นผมไม่ออกครับไม่ออกไม่ต้องกดครับ เนี่ยไม่ออกครับจนกว่าสิ่งที่ผมจะออกอย่างเดียวก็คือตำรวจเท่านั้นนะครับ กูจะนอนตายนี่แหละกูจะไม่ออกไปไหนทั้งนั้น หรือบางทีเราควรลงมาดูข้างล่างวะผมนอนมาตรงนี้แบบนานมากนะแบบ quest มันไม่เดินเลย เจอกันใครจะออกก็ออกกูไม่ออกละเจอกันเจอกันกู <laughs> ไม่ออกไปไหนทั้งนั้นน่ะกูนอนตายใต้เตียงก็เลย ใครจะออกก็ออกกูไม่ออกแล้วคนหนึ่งอะ สิ่งที่กูจะออกอย่างเดียวก็คือเกมมันบังคับให้กูออกแค่นั้นแหละ เอ้ยตำรวจมาแล้ว เอ๋ แล้ว ไอ้ลุงคนนั้นนะยังอยู่ปะ ถ้าผมจะเดินไปห้องที่ไอ้ลุงมันอยู่เมื่อกี้ก็คือแบบคือผมจะโดนอะไรปะวะ เชี่ยน่าลองว่ะไหนๆตำรวจก็มาแล้ว ลุง ลุงยังอยู่เปล่า ฮันแน่แอบอยู่เปล่า <laughs> จะคืออะไรคือจบเกมเหรอ สรุปคือเรารอดใช่ไหมเนี่ย โอ้ดีจริงๆ